ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะที่ยังเอามาให้กำลังใจกันเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง เข้ามาแล้วก็กดไลค์แน่เด้อพี่น้องเอ้ย แมวเยอะขนาดนี้จะไปเลี้ยงไหวไหมเนี่ย <laughs> นี่ยังไม่หมดเด้ออยู่ข้างในบ้านอีกครึ่งหนึ่ง อยู่ข้างในห้องเนี่ยอีกครึ่งหนึ่ง ไม่ครึ่งหรอกจ้ะอยู่ในบ้านอีก5 ตัว ทั้งหมดก็23 ตัวเลยจ้ะ เลี้ยงไหวไม่ไหวก็ป่านนี้แล้วจ้ะ ช่วยๆกันเลี้ยง ใคร สวัสดีครับทุกๆบ้านสวัสดีจากคุณพ่อกิตนา ทำไมเลี้ยงแมวเยอะจังเลยคะ ชิวชูลิงหาสิงหาสิน อ๋อ ก็ไม่รู้นะจ๊ะเพราะว่า เราก็ แมวจรเนาะมันก็ ป่วยบ้างไม่สบายบ้างเราก็มารักษาเอง ก็เลยเอามาเลี้ยงเลย มีบางตัวเรารักษาหายเราก็ปล่อยออกไปปล่อยไปเนาะปล่อยที่เก่าเขา หนูก็เลี้ยงแมวตัวสีดำ2 ตัวนะคะจ้า สวัสดีปอคนรักแมวสวัสดีครับผมพ่อกิตนา ขอบพระคุณหลายๆเด้อแวะเวียนมาเนาะพ่อเนาะ ขอบพระคุณที่แวะมาให้กำลังใจนะจ๊ะเนาะ ขอบพระคุณทุกๆบ้านทุกๆหลังนะจ๊ะเนาะ ขอบพระคุณมากๆที่แวะมาให้กำลังใจเรา ส่งกำลังใจเรา วันนี้ตื่นสายหน่อยพี่น้องเอ้ย ปวดหลัง สวัสดีคิวชู สวัสดีคิวชู คุณจิตนาเนาะคุณพ่อจิตนาท่าน จากพ่อจิตนา กินแล้วก็มานั่งข้าวหม้อแค่แม่อยู่เนี่ยสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทั้งสี่ท่านเด้อจ้ะ กินเสร็จก็เข้าห้องนงห้องน้ำไป กดใจให้แล้วครับ ขอบคุณครับคุณพ่อ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณหัวใจบวกๆครับผม คุณพ่อ ทาน กาแฟยังเนาะตอนเช้าเนี่ย ขอบพระคุณหัวใจบวกๆครับผม นี่ไม่หนีไปไหนนะเนี่ย พากันจะกินได้เน่รู้ไหม กิน ขนมแมวเลียเนี่ยเขารู้ว่าเรามี เขาจะมายืนอออยู่เนี่ย พี่ดาก็ ขอบพระคุณคุณพ่อกิตนาจากหัวใจบวกๆขอบคุณคุณหลายๆเด้อจ้ะ ปลาทูดีกว่า อ๋อ หิวมากนะคะ เดี๋ยวไปดูไลฟ์สดคนอื่นก่อน จ้า เชิญจ้ะ ขอบใจมากๆจ้ะ